สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ไม่แน่ใจว่า อี พี เท่าไหร่ของ Megaminx นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงสีที่ห้าและสีที่หกนะครับ นะครับ สีที่ห้าและสีที่หกเนี่ยจะต้องทำพร้อมกันนะครับ เนื่องจากว่าเราทำมาทั้งหมดหนึ่ง สี่สีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไว้คือสีที่ห้าและสีที่หกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ วิธีการเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำคอร์สนะครับทำคอร์สสีแดงไว้ก่อนนะครับ ก็คือเอาสีแดงลงมาเนี้ยสร้างคอร์สนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ย ย้ายสีแดงอะครับ จากตรงนี้เนาะ มาอยู่ตรงสีน้ำเงินครับ อ่ะ อยู่ตรงสีน้ำเงินเนาะ แล้วใส่ corner ของสีน้ำเงิน หา corner ของสีน้ำเงิน อ่ะ สีแดงที่มีน้ำเงินนะครับ และชมพูเนาะ เพราะมีชมพูด้วยนะครับ เอามาใส่ในช่องนี้นะ เอามาใส่ในช่องนี้ เพื่อที่จะทำการสร้างบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสร้างบล็อกได้แล้วเอากลับเนี่ย มันจะทำให้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าไม่สร้างบล็อก โอกาสที่คุณจะสูญเสียด้านล่างทั้งหมดนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า แนะนำว่าให้ทำบล็อกเหมือนของผมก่อนนะ อันนี้เป็น วิธีการสอนที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ผมว่ามันง่ายกว่า แล้วก็ มัน โอกาสที่จะสูญเสียมันน้อยมากนะครับ อ่า วิธีการคือกำหนดนี่เป็นแดงแทนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือน้ำเงินเนาะ เนี่ยแดงนะครับ เอาใส่ช่องนี้ก่อน ขึ้นปัดลง ยังไม่ต้องเอาลงนะครับ วิธีการคือต้องใส่ชิ้น เอช ของสีน้ำเงินตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งน้ำเงินและอะไร ก็คือน้ำเงินและ และ ชมพูเนาะ ซึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ หมุนมาให้แมทช์กับสีของมันนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เออ ทำไงดีอะ เออ บางครั้งอาจจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ให้กำหนดนี้เป็นน้ำเงินนะครับ แล้วนี่เป็นชมพูเนาะ เพื่อจะหมุนตรงข้ามกันได้นะครับ ให้สมมติว่าเนี่ยคือน้ำเงินเนาะ น้ำเงินแมทช์กับน้ำเงินนะครับ หมุนไปตรงข้ามกับชมพูเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยขึ้นปัดลงกลับนะครับ แล้วเก็บปกติครับ สังเกตว่าเมื่อเราได้บล็อกมันเสร็จนะครับ ให้เราเนี่ยเอามันลงไปครับ จะสังเกตว่าเราได้คอสทั้งสองตัว แล้วก็ชิ้นของอันเนี้ย ชิ้นเนี้ยแหละครับ คือชิ้นที่ทำให้ทุกทุกอย่างมันมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างมันขึ้นมาก่อน แบบนี้ถูกแล้วนะครับ ไว้คือเก็บได้เลยทั้งสองฝั่ง เก็บแบบปกติเลยนะครับ เนี่ยครับ เก็บปุ๊บ อ่ะ อ่ะ ต่อไปก็คือทำชั้นที่สองเนาะ ชั้นที่สองของ ของสีสองสีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เขียวชมพูเนาะ ก็เก็บปกติเลย แบบนี้เนาะ ก็เก็บปกตินะครับ ทุกคนเก็บได้อยู่แล้ว ทีนี้ด้านบนอ่ะ มันจะเหลือแต่สี สีอะไร สีเทา เออ สีเทา บางคนอาจจะเป็นสีดำเนาะ ถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนด้านบน แล้วแต่ว่าข้างบนเป็นสีอะไร แต่ช่างมันนะ ช่างมันเลยนะครับ สีเหลือง บางคนอาจจะเป็นสีเหลือง สีอะไรก็แล้วแต่ ช่างมันนะครับ วิธีการก็คือทำแบบที่ผมบอกก่อน เดี๋ยวผมขออีกรอบเนาะ อ่ะลืมบอกว่ามันจะมีบางกรณีนะครับ ที่เอาขึ้นมาแล้วสีน้ำเงินมันอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ให้คุณหมุนถอยหลังมาก่อนนะครับ แล้วก็เอามันออกนะอย่างนี้ ทีนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ สร้างคอสสี เหลือง <laughs> สีเหลือง สีแดงกับสีชมพูนะครับ แล้วก็ move up มันขึ้นมาทางด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วมาเก็บให้สมมุติว่า สีเนี้ยคือสีน้ำเงิน และสีเนี้ยคือสีแดงนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือ ดูนะครับ ให้เราเอาแดงเนี่ยมาไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะก็คือเก็บชิ้น corner ที่มีแดงและน้ำเงินนะครับ เก็บ บางครั้งอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็แค่สมมุติว่านี่คือน้ำเงินเนาะและนี่คือแดงเนาะแค่นั้นเองไม่มีความแตกต่างนะครับ สมมุติขึ้นมาขึ้นปัดลงเนาะ ได้แล้วก็อย่าลืมว่าต้องเอาน้ำเงิน และชมพูนะครับ มาใส่ด้วยนี่น้ำเงิน อ่ะนี่นะครับหมุนมาแมชตรงข้ามนี่คือน้ำเงินเราสมมุติอยู่เนาะสมมุติกันอยู่ว่านี่คือน้ำเงินนะครับหมุนมาตรงข้าม เสร็จแล้วขึ้น ปัดลงนะครับแล้วกลับแล้วก็ทำ ทำเหมือนสามคูณสามเลยนะกลับเก็บพอได้บล็อกอย่างนี้นะสังเกตได้บล็อกเอามันลงมาที่ของมันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำชั้นที่ ชั้นที่สองของอ่ะชั้นที่หนึ่งของสีแดงและสีน้ำเงิน ทำชั้นที่หนึ่งของสีแดงและสีน้ำเงินนะครับผมขออนุญาตทำอย่างนี้เลย นะครับแล้วอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ แค่นี้เองนะครับผมทำสองชั้นเลยนะทีเดียว ประมาณนี้นะครับเทคนิคนี้เนี่ยใช้ได้นะครับแล้วก็ลองกับเด็กๆหลายๆคนซึ่งเด็กๆคิดว่าอันเนี้ยง่ายที่สุดนะครับตั้งแต่เริ่มทำคอร์สเลยเนาะคอร์สผมจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะผมคิดว่าผมไม่เคยดูนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยดูคลิปของคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับ เอ่อทีนี้ก็ ไม่เหลือแค่ส่วนของ last layer นะครับเดี๋ยวเหลืออีกไม่กี่ อี พี ก็จะจบกันแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองดูในคลิปหน้าว่า จะมีวิธีการสอนยังไงนะครับในส่วนของ last layer จะยากมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ อ้าวทำผิดนะครับ เออ นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ว่าทำยังไงนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ